ถูกป่ะพี่มารีรู้จัก
ถูกอันนี้เข้าใจ
แต่มันไม่มาเลยอ่ะรอหน้าแรงก็ได้นะพี่ผมก็ไอ้นี่เองสกู
รออยู่รออยู่รออยู่
อะไรนะ
พี่มาลีเคยตีกระหรี่ไหมครับ
อะไรนะพี่ผม
ไม่เคยครับผมไม่เคยเลยครับ
เบลอ่ะหลังรีเบล
ไม่เอาไปทำอะไร ถ้าไม่ใช่แฟนจริงๆทำไม่ทำหรอกครับเพราะว่าแบบนั้นมันผิดผีครับ
เอ๊ะดูถามพี่ได้กูนะ
ไอ้เขาบอกว่าไอ้นั่นน่ะถ้าอุ้มไม่ทันก็รับสภาพแต่ว่ายังไงก็ต้องไฟอยู่แล้วที่สภาพูดนะที่กูได้ยินอ่ะ
แต่เองเขาพูดถึงแล้วอุ้มนี่
กะใช้ช่องโหว่นี่หว่าเฮีย
มันเอาหมดอะ
ที่มันโหว่อะ
ไอ้กูมาบ้านดูอยู่แหลกๆว่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบ้านดูไว้บ้านดูไว้กูเจอ
เออบ้านดูไว้
บ้านดูไว้บ้านดูไว้บ้านดูไว้ มารวมกันอยู่บ้านดูไว้นะจะใช่กองใหญ่กองใหญ่ ไอ้ตรงสะพานเลยตรงสะพานเลย
สะพานอะไรพี่
ตรงไอ้สะพานพระราม8อ่ะข้างๆบ้านดูไว้อ่ะเออมาเลยมาให้หมดเลยบอกเพื่อนต่อด้วย
มาดิมาดิมาดิ
ไปพี่
บ้านนำกลุ่มใหญ่หน่อยเพื่อน
ใครได้ยินเรื่องพูดต่อเลย
บ้านดูไว้บ้านดูไว้บ้านดูไว้
บ้านดูไว้บ้านดูไว้
บ้านดูไว้บ้านดูไว้
พอไป
ชิมช็อปใช้อันนี้อุ้มไม่ได้แล้วใช่ปะอันนี้อุ้มไม่ได้แล้วเนาะ
อุ้มไม่ได้แล้ว
แบ็คมีกล่องซ่อมปะ
ไม่มีแล้วพี่ไม่มีแล้วพี่
488แบ็ค
มีหนึ่งอันมีหนึ่งอัน
488 488
มันมานะมันมานะ
พี่เคยโดนโคกระโหลกไหมครับแบบข้างป่ากล้วย
ตรงตีนสะพานเลยเพื่อน
มึงใจเย็นขับรถกันใจเย็นหน่อย
รีบมาหน่อยมันเจอมันเห็นกูแล้วนะรีบมากันหน่อย
มันจอดรออยู่มันจอดรออยู่รอตรงไหน
ใช่ใช่เห็นไอ้กบเขียวด้วย
เนี่ยชนดิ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 
ไม่ชนดิเพื่อนมากันแล้วชน
ออกมาเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยชนแล้วถอยมานะชนแล้วถอยมานะ
รถลบนะรถลบนะระวังรถลบอยู่ตรงไหนอะตอนเนี้ย
เฮ้ยบอกบ้านดูไว้
ไว้เลยบ้านดูไว้เลยเขือบ้านดูไว้เลย
ชนลงหนึ่งมาลงหนึ่งมาลงหนึ่งมาลงหนึ่ง
ชนแล้วกลับมาชนแล้วกลับมาใจเย็น
เล่นฟัง
ลงนะรถจะล้มนะ
สองลงสองลงสองลงสอง
ไว้อยู่ไว้
ใจเย็นใจเย็นยื้อไว้ยื้อไว้รถจะล้ม
สามลงสามลงสามยิงโดนสาม
สวยลักกี้สวยลักกี้ทำดี
เว้ยแม่นไปกูเว้ย
อย่าพูด
ไปเฮ้ย
ไอ้กูปาก EMP ได้นะกลางวงมันอ่ะจริงอ่ะ
ใจเย็น
รอ
ถ้ามันลงรถก็ดีนะพี่
ฟังลงตรงไอ้บ้านออกมาออกมาข้างนอกออกมาโซนข้างนอกออกมาข้างนอกดิ ออกมาข้างนอกออกมาข้างนอกเอ้ยพอก่อน ออกมารวมออกมารวม
ต้องถามอะไรแล้วตอนเนี้ยเขาทำไฟไม่ไฟเดียว เออมึงเห็นปะรถไอ้คันสีขาวมันมานี่ดิเปิดยางมัน
ไม่มึงกูไปปัก EMP ตรงที่มัน
ล่วงเอาลงไปเอาดิ
ลอตเตอรี่อ่ะ
กดมันไว้ย้ายมันกลับ
ลอตเตอรี่นะลอตเตอรี่นะรอลอยซ้ำลอยซ้ำ
เดี๋ยวค่อยลงเดี๋ยวค่อยลง
รออ่อน50 วิ
ไอ้ทำจริงๆไอ้ปักเลยก็ได้นะถ้าปักสุดท้ายมันก็ลด
ใช่ใช่มึงปัก
เอามาปักนี้มาปักมาดิมันปักมาดิมันปักมันปักคนเดียวปักคนเดียวปักคนเดียวปักไปตายคนเดียว
เข้าไปนะ
ไปตายคนเดียวพอ
ไอ้มึงที่เหลือกระจายกันอยู่ที่เหลือ
มันเอ่อแล้วมันเอ่อแล้วรีบไปปักรีบไปอาปักหน่อย
ลงเยอะลงเยอะมา
<laughs>
อย่าลงอย่าลง
เพื่อนเราลงเพื่อนเราลงเฉยเลย
ไม่มึงมาพออย่าเพิ่งลงยิงกดไปก่อนมึงนวดมันดิ
นวดก่อนนวดก่อน
นวดไปนวดไปปืนนวดไป
เฮ้ยออกมาออกมาออกมา
รอเวลารอเวลารอเวลา
นวดเลยนวดเลย
ยิงยิงนี่แบ็คตอนไก่ที่ตอนไก่ที่น้อง
ลมเยอะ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 
ลมเยอะจัดเลย
10 วิ10 วิ10 วิเราลง
10 วิใจเย็น10 วิ
ฟังกูรอกูรอสั่งอยู่ใจเย็น
เฮ้ยไม่ต้องพูดแล้ว
บัตรก่อน ไม่เวลารถเวลา
เออรู้แล้วรู้แล้ว
มาลงรถพี่ต๊อดมาลงรถพี่ต๊อดมาลงรถพี่ต๊อด
ลงเลยลงเลยลงอาสามสี่ลงอาสามสี่แบ็คลงแบ็คลงแบ็คลง
ผมอยากเข้าเมืองแบบไม่ต้องสอบติดต่อทางไหนได้บ้างครับพร้อมลั่น
ตรงไหนก็ได้
ไว้หลังบ้านนะเดี๋ยวเอาไปให้
ไหวไหวไหวชิวไหวชิวกูบอกเลย
มานี่มานี่
กดในไฟเยอะกดในไฟเยอะกูเล่นหลังบ้านมันอยู่กูเล่นหลังบ้านมันอยู่
ยิงไปยิงไป
พี่ตอนเราคันนี้ดิพี่ตอนจี้คันนี้ดิ
มึงจี้เลย
เอาดิเอาดิเอาดิ
เป็นเหี้ยอะไร
ไอ้มันส่งมากัดหลังบ้านด้วยนะ
เหี้ยอะไรคันนี้ดิ
กูโดนนะเอ้ยบอกเพื่อนดันมาหลังบ้านหน่อยดิ
น้อยเบาๆน้อย
มาเล่นตรงกลางมาเล่นตรงกลาง
ดันมาดิดันมาดิ
เอาศพออกเอาศพออกปิดให้ลงปิดให้ลงตรงนี้ปิดให้ลง
มาจับศพมาดิมาจับศพมาดิ
ไหวปะไอ้เหี้ยมึงไหวปะ
มาเล่นตรงกลาง
ยิงมันลงปืนดิ
ศพผู้นายศพผู้นายศพผู้นาย
สวยสวยน้องสวยตัวปืนตัวหนึ่งตัวปืนตัวหนึ่งล้วงหน่อยข้างหลังข้างหลัง
อุ้มมึงอบศพอุ้มศพเพื่อนอุ้มศพ
ยิงโฟนโฟนโฟนยิงนี่โฟน
กูตายห่วยไม้ไอ้เหี้ย
ไอ้ใบหัวแดงอ่ะมึงไปดิ
คือไอ้แก๊งโดนไหนเกมโดนหนึ่ง
มึงหยิบเพื่อนดิมึงหยิบเพื่อนดิมึงหยิบเพื่อนดิไอ้หัวแดงมึงเล่นในฝั่งดิหยิบเออชุบไป
เฮ้ยชนคนมาเน็กโอ้ควาย
ใครชนนะใครชนนะ
มาดิมาดิ
โดนนะโดนโปรตะกูเน็กนะ
ไปตัวปืนทางซ้ายเน็กนี่ไปเอาเพื่อนมาชุบเลยกูยิงให้เอาเพื่อนมาชุบไป
ดันดันโฟนโฟนโฟนนะขึ้นไปโฟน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 นะขึ้นไปโฟนโฟนนะขึ้นไปโฟนโฟนโฟนนะขึ้นไปโฟนโฟนโฟนนะขึ้นไปโฟน
ตอนยิงหน่อยพี่ตอนยิงหน่อยยิงหน่อย
เล่นไปแบ็คเล่นไปมันหมดแล้วมันหมดแล้ว หลังหลังหลังแบบหลังมา
เพื่อนก่อนโฟกัสเพื่อนก่อนเพิ่งบ้าอย่าเพิ่งห่วงบ้าไปโหล
มันชุบเลยชุบสักร้อย
โอ้ยเย็ดแม่เอ้ย
ด้วยโฟกัสเพื่อนด้วย กลับมาเรื่องตรงกลางปืนหนีเลยหนีเลยเฮ้ยเอาเพื่อนมาชุบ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 
ดักขึ้นไปดักขึ้นไป
เอามาดิมาเอาเพื่อนดิมาเอาเพื่อนดิ
ดี
ไปเล่นกับเพื่อนพี่ฤทธิ์ฟังเสียงผมกลับไปเล่นเพื่อนเอาไปเล่นเพื่อนเอาไปเล่นเพื่อนเอาเอ็มดี
มึงเอาเพื่อนนี่เพื่อนตายบ้างมึงเอาเพื่อน
เอาเพื่อนออกมาเอาเพื่อนออกมาเอาเพื่อนมาชุบเอาเพื่อน
ดันมาข้างหน้าดิดันมาข้างหน้าดิ
เอาศพเพื่อนมาศพเพื่อนเลย
เอาเพื่อนก่อน
เฮ้ยมึงไม่ตามไปเอา เพื่อนมาหมดเลย
ไปเอามาดิไปเอาศพมาดิ สวยเนาะ
ไปรีเพื่อนมาหมดเลย
อุ้ยกูตาย
แล้วเป็นควยอะไรสัตว์
โอ้โห
ทำควยสามตัวมึงเอากูลงไปควาย เฮียกา
เดี๋ยวเล่นมาเพื่อนหน่อยดูกันเลย
เดี๋ยวไม่ไหนวะ
เอ้ยบอกเพื่อนดันมาข้างหน้าดิดันมาข้างหน้าดิดันมาข้างหน้าหน่อย
หลังหลังหลัง โหลพี่เอาศพออกไปเลยข้างหลังอ่ะ
เฮ้ยเอาดิ
ไปกูไปกูไปกูไป
หน้าหลังพอมีหน้าหลังพอสองคนพอ
เอาหรอสองคนขอแค่สองคนแล้วหาศพเพื่อน
กูกักกันนะกูกักกันนะกูค้ำนะกู
เอาเป็นสะดาวตาแล้ว เอามันมารวมดิเอามันมารวมดิเอามันมารวมเอามันมารวม
ดึงสติหน่อยดึงสติหน่อยเอ็มดี
สวยมากไอ้เฮียชอบจัดไอ้เฮีย
ไอ้เหี้ยแจ็คไม่อยู่ไม่มีมือไม่มีตีนหรอไอ้เหี้ยตามมันสั่งมึงไม่ได้หรอกเพราะมันควายไอ้เหี้ยตามใหม่ตาม
เฉพาะตัวมันแม่งยังกากเลย
ฟังก่อนดิ
รู้มืออยู่มันเล่นทุเรศเล่นอย่างกากไอ้เหี้ยไอ้สัตว์กลับมากูก็เห็น
ไหนไหนไหนไอ้เฮียนี่เอามาดิเอาตัวเฮียนี่มาดิฟอร์มเสียงใหญ่นะมาดิเนี่ย ยี่แก่ จบพร้อมกันนะจบพร้อมกัน
สายที่สุดหลังรี
พร้อมหมอ
ทุกอย่างเลยป่ะตอนเนี้ย
จบเลยจบได้มันต่อเนื่อง
ไม่ฟังกูนะ AD โทรศัพท์จบให้หมดนะ AD โทรศัพท์อย่าให้เหลือนะ
เอาไปกินนอกเมืองให้หมดนะไก่เผา
AD มานี่ดิสมนี้ AD มา
ตอนนี้ก็ยังจบได้อยู่ใช่ปะ
จบได้
ทิ้งให้กูดิเออกู
เฮ้ยมึงไม่พอเฮ้ยพอแล้วไม่ต้องเฮ้ยไม่ต้องพูดเฮ้ยมึงฟังกูก่อนมึงฟังกูก่อนเฮ้ย เฮ้ยมึงฟังกูก่อนดิ มึงอุ้มมึงฟังกูมึงตะโกนบอกต่อกันด้วย ว่ามึงลากมันไปก่อนนะ1 นาทีเราค่อยปล่อยศพมันเพราะว่ามันคาตีนได้กี่นาที15 นาทีถูกปะ20อีก1 นาทีกระจายปล่อยมัน
ฮัลโหลแอมโมแอมโมขโมยได้ปะแอมโม
ไปนอกเมืองอ่ะบนเขาอะไรก็ทิ้งมันไกลๆอ่ะ
ไปทิมไกลๆนู่นนะ ไกลๆเผานะจำไว้นะไป
เอดีกูมี10 อันไงกูทำยังไงอ่ะ
รถเยอะดี
กูว่าต่อให้มันมีเหี้ยกุ้ยมันทำเหี้ยอะไรไม่ได้หรอก มันโง่ ไอ้เหี้ยใส่รองเท้าบ่งบอกอายุเลยนี่หว่า ไอ้คุย
มีกล่องซ่อมมาพี่
มีไอ้เหี้ยนี่ใส่รองเท้าบ่งบอกอายุเลยอ่ะ
ไอ้เหี้ยแก่จะลงไล่เหี้ยเสนียมตัวเองมาไอ้เหี้ย เล่นก็กากเสือกปากอย่างดีเหี้ยโง่ไอ้สัตว์
มันจบแบบนี้ไอ้เหี้ย
ก็โลโกโตไอ้เหี้ย
เสนียดมือไอ้เหี้ย
จบแล้วจบแล้ว
มีเหี้ยอะไรบ้างเนี่ย
พกนึงอย่างน้อยอ่ะ
ไอ้เหี้ยบ่งบอกอายุเลยอ่ะไอ้สัตว์
จนไงจนไงไอ้เหี้ย
ไม่มีเหี้ยอะไรเลย
สัตว์แก๊งสวะเล่นก็เหี้ยไอ้สัตว์ทุเรศ
ไอ้แบ็คมึงเอาสมันมาดิมึงปล้นยัง
ปล้นแล้วปล้นแล้ว
มีไอดีปะ
มีเหลืออีกพี่เหลืออีกพี่จกดิ
มีกี่อัน มึงทิ้งแล้วมึงจกใหม่ได้ปะเสนียด